สัปดาห์นี้มีเหตุการณ์สำคัญที่ต้องติดตามนั่นคือการพิจารณาร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ปีที่ผ่านมามีการจัดตั้งรัฐบาลที่ล่าช้า กระทบต่อการเบิกจ่ายงบประมาณทำให้การลงทุนในหลายๆภาคส่วนชะลอตัวลง ซึ่งเมื่อสภาผ่านร่างดังกล่าวแล้วก็จะเริ่มมีการใช้จ่ายโครงการภาครัฐที่มีโครงการงานก่อสร้างขนาดใหญ่มูลค่ากว่า สามแสนล้านบาทแน่นอนว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ประโยชน์โดยเฉพาะ CK ที่เป็นตัวเต็งงานภาครัฐ วันนี้เราจะมาส่องความน่าสนใจของหุ้น CK หรือบมจ.ช.การช่างค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไมค์ในรายการ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ด และหุ้นตัวเด็ดที่เราจะมาส่องวันนี้คือหุ้น CK ซึ่งประกอบธุรกิจการก่อสร้าง และธุรกิจการพัฒนาโครงการสาธารณูปโภค รวมทั้งยังมีบริษัทย่อยที่เข้าไปลงทุนได้แก่ บมจ. CK Power หรือ ซี เค พี บมจ.ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ เบม และบมจ. ที ที ดับเบิลยู ซึ่งโบรกเกอร์ต่างมีมุมมองบวกต่อหุ้น CK โดยให้ราคาเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทต่อหุ้นค่ะ โดยบล.เอเซีย พลัส ระบุในบทวิเคราะห์ถึงทิศทางธุรกิจปีนี้ของ CK น่าจะเติบโตสดใส ประเมินจากรายได้ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งคาดว่า backlog ปัจจุบันจะสูงกว่าปี หกหก ที่มีมูลค่ากว่า สามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โดยโครงการหลักยังคงมาจากงานก่อสร้างโรงไฟฟ้าหลวงพระบางที่จะทำรายได้ให้กับ CK ราว สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทต่อไตรมาส ต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม ปี และโครงการอื่นๆก็น่าจะทำรายได้เพิ่มขึ้นในปีนี้ในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นหรือ Gross Margin ธุรกิจก่อสร้างน่าจะดีกว่าปี หกหก จากการปรับปรุงต้นทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าหลวงพระบาง ซึ่งประเมินว่าปีนี้จะอยู่ที่ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริษัทลูกทั้งสามแห่งของ CK ก็มีทิศทางที่สดใส โดยเฉพาะเบมที่จะเดินหน้าทำสถิติกำไรนิวไฮต่อเนื่องในช่วงหลายปีข้างหน้าด้านบล.ทิสโก้ก็มีมุมมองว่า backlog ขนาดใหญ่ของบริษัทมีศักยภาพที่จะเติบโตมากขึ้นจากโครงการที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในเครือ ควบคู่ไปกับโครงการใหม่ที่มีศักยภาพในอนาคตจากการประมูลโครงการสาธารณะใหม่ ซึ่งโครงการสาธารณะที่กำลังจะมีขึ้นและ CK ควรเป็นเป้าหมายได้แก่ทางด่วนฉลองรัชจตุโชติลำลูกกา มูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาท ส่วนต่อขยายสายสีแดงมูลค่า หกจุดหก หมื่นล้านบาท มอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า มูลค่า สี่จุดหก หมื่นล้านบาท เอ็ม ห้า มูลค่า สองจุดห้า หมื่นล้านบาท และ เอ็ม เจ็ด มูลค่า สี่จุดสี่ พันล้านบาท และรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคาย มูลค่า สองจุดแปดแปด หมื่นล้านบาท รถไฟทางคู่จิระอุบลราชธานี มูลค่ากว่า สามจุดหก หมื่นล้านบาท รวมทั้งการขยายสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมือง ขณะที่กำไรไตรมาสหนึ่งน่าจะทรงตัว Q on Q แต่รายได้จากตราสารทุนควรจะลดลงเนื่องจากส่วนแบ่งกำไรของ CKP ที่ลดลงผลกระทบจากฤดูแล้ง นอกจากนี้ทาง infoquest ได้มีการพูดคุยกับคุณธัญญธร ทรงวุฒิ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.ฟินันเซีย ไซรัส ซึ่งมองว่าแนวโน้มธุรกิจของ CK ปีนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้น และได้รับอานิสงส์จากการเบิกจ่ายงบประมาณปี หกเจ็ด ของภาครัฐด้วย เราไปฟังความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากคุณธัญญธรค่ะ
ก็มองปีนี้ของ CK ก็ยังจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ ตัวกำไรเนี่ยเราทำไว้อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน แรงหนุนก็มาจากทั้งตัวรับเหมา ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเขาเอง รับเหมาเนี่ย งานในมือยังสูงอยู่นะคะ ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท งานหลักๆที่รับรู้เนี่ยก็ยังจะเป็นงานใหญ่ๆ อย่างงานหลวงพระบาง โรงไฟฟ้าหลวงพระบางรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้
อืม
แล้วก็ตัวทางคู่เด่นชัย อันเนี้ยยังรับรู้ต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ตัวรายได้ก่อสร้างก็ยังจะเป็น เป็นบวกอยู่นะคะ ยังเติบโตอยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย นอกจากตัวธุรกิจหลักของเขาเนี่ย ตัวลูกๆของเขาอะนะคะ อย่างตัว CKP เอง หรือว่าตัว บี เอ็ม เองเนี่ย ก็ยังเห็นการเติบโตที่ดีอยู่ นอกเหนือจากตัวความน่าสนใจของการผลประกอบการที่ยังเป็นแรงหนุน ยังเป็นบวกอยู่นะคะ ที่ยังเติบโตได้ดีทั้งตัวธุรกิจหลักกับบริษัทลูกเนี่ย ไอตัว งานประมูลภาครัฐในปีนี้เนี่ย ก็น่าจะมีมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังมองว่ายังเป็น คนที่ เราอะชอบที่สุดในกลุ่ม
อืม
ก็ดีทั้งตัวผลประกอบการ แล้วก็คาดหวังงานประมูล ซึ่ง ถ้าเห็นความชัดเจนของการเบิกจ่าย ไอ้งบประมาณภาครัฐได้เนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็น catalyst ต่อราคาหุ้นได้ด้วย ตัวฐานะการเงินก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ
อืม
ต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็ ไม่ได้ผันผวนเท่าปีที่ผ่านๆมาละในด้านทั้งตัวราคาวัสดุก่อสร้างนะคะ
อืม อืม
มองว่าปีนี้จะนิ่งขึ้น
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากนักวิเคราะห์ที่เชียร์ให้ซื้อหุ้น CK สำหรับใครที่ต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ และ อี พี หน้ามายจะพาไปส่องหุ้นตัวเด็ดตัวไหน ติดตามกันได้ในรายการ Stock Watch Consensus สำหรับวันนี้มายขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ